ยังอยู่ที่วัดป่าภูผาสูงอยู่นะครับ หน้าเจดีย์ภูผาสูงนะครับ ขึ้นไปทำบุญนะครับ ว่างๆก็มากันนะครับ ญาติโยม FC พุทธศาสนิกชน มาทำบุญกันบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนไม่ไกลนะครับ ขึ้นตำบลมะเกลือใหม่ มาทางวัดภูแก้วนี่แหละครับ มาทางวัดภูแก้วท่านจะรู้จักนะครับ ขึ้นมาอีก 9 กิโล เป็นวัดป่าภูผาสูง มีสิ่งที่จะร่วมทำบุญมากมายหลากหลายนะครับ มากันได้เลยนะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชน FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ มากันนะครับ มากัน มากัน ตัดชมกันนะครับ บรรยากาศทางขึ้นเจดีย์นะครับ วิหารพระนอน พระนอนหินเขียวนะครับ ชื่อพระนอน พระนิพพานไหน อันนี้ลูกนิมิตหินทรายเขียว 85 ตันนะครับ ลูกนิมิตหินทรายเขียว 85 ตัน เมื่อ 16 ธันวาคม 2562 ชื่อพระปฐมเจดีย์ศรีภูผาสูงนะครับ หรือพระธาตุจอมผานะครับ เรียกสั้นๆ ชื่อเต็มๆก็พระธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงนะครับ บรรยากาศดีนะครับ วิหารพระนอนทรายเขียวนะครับ ร่มเย็นอยู่บนยอดเขานะครับ มาทำบุญกันครับ มาพักผ่อนทำบุญกันนะครับ สวยงามมากครับ สวยงาม อยู่กับธรรมชาตินะครับ อากาศเย็นๆ ธรรมชาติสวยสดงดงาม สวยสดงดงามแล้วก็ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนได้ด้วยในตัวนะครับ มาทำบุญด้วย ได้ทุกอย่างครบครับ วิหารนะครับ วิหารพระนอนทรายเขียว บรรยากาศสวยมากครับ ทุกมุมเลย สถาปัตยกรรมงามมากครับ ตามเสาตามอะไรไม่มีที่ติเลยครับ เนียนหมดเลยนะครับ เนี่ยเฉพาะพื้นที่เดินนี่ครับ เนี่ยองค์ละหมื่นเนี่ยที่จะจองอ่ะเนี่ย องค์เดียวกันกับเมื่อกี้ ตรงนี้ท่านจะเอาเครื่องเสียงน้อยๆมาวางเมื่อก่อน สวยมากครับบรรยากาศเย็นสบาย หายใจสบายบนยอดเขานะครับ วิวสวย ว่างๆ FC ก็มากันครับ มาเที่ยวกันมาท่องเที่ยวเฉยๆก็ได้นะครับ มาร่วมทำบุญก็ได้นะครับ วัดป่าภูผาสูงนะครับตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนิน มาทางวัดภูแก้วนี่แหละครับ เลยวัดภูแก้วมา9 กิโลตำบลดงมะไฟ มาง่ายทางสะดวก ตรงนี้กุฏิทิศพันธ์เลยเนี่ย เฮ้ยน้ำเขาไม่ท่วมนี่เนาะตรงนี้เนาะมันอยู่บนดอยเนาะน้ำเขาไม่ท่วมนี่เนาะตรงนี้เนาะเนี่ยเนาะมันอยู่บนเนาะมันอยู่สูงเนาะไม่มีสิทธิ์ท่วมหรอกตรงนี้มีแต่ไหลลงอย่างเดียวใช่ไหมโอ้นึกว่าผมมองเห็นว่ามันเป็นต่ำลงไปคิดว่าน้ำจะขังนะตอนฝนตกไม่ขังมากันครับบรรยากาศสบายๆนะครับ มาทำบุญกันด้วย มาท่องเที่ยวด้วยได้ ชมบรรยากาศชมวิว บรรยากาศแท้ๆไม่ต้องไปไกลพระธาตุเจดีย์สีผาสูง หรือชื่อสั้นๆพระธาตุจอมผานะครับ เดี๋ยวจะเปิดสมโภชอีกครั้งหนึ่งน่าจะประมาณวันที่ 25 ธันวาคม 2565 นะครับ สมโภชใหญ่เลยครับ พร้อมเลยพระเจดีย์ด้วย พระนอนแกะสลักหินเขียวด้วยครับใช่ลานจอดรถเรานี่ตรงนั้นทางออกมันออกไปเลยเดี๋ยวเรารถเราอยู่ทางนี้นี่รถเราอยู่ทางนี้เราต้องลงนี่เราก็ไปอ้อมลงนู้นผมเคยมาประจำนี่เฉพาะเนี่ยเฉพาะไอ้นี่ก็หลายตังค์แล้วนะนี่ที่พันนี่นะนี่นะนี่นะเฉพาะแท่นรูปแท่นอะไรเนี่ยเนาะแกะสลักอะแกะสลักมันถูกที่ไหนล่ะนอกจากช่างบางช่างก็จะถวายเนาะโยมแหละส่วนมากโยมจะจ่ายค่าช่างเนาะแกะแม่เอาหินตัดมาเป็นนั่นเลยแกะสลักนั่นนี่นะไม่ใช่หล่อแล้วมาแปะนั่นนี่แกะสลัก ต้นอะไรเนี่ย ปาล์มหรืออะไร อ๋อไอ้นั่น อะไรวะเนี่ยนาง ใช่อะไรเศรษฐีไหม
ปาล์ม
ปาล์มนั้น
ไม่ใช่วาสนาไม่ใช่วาสนา
ไม่ใช่วัฒนานะวัฒนามีของเราต้นหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่ปาล์มไออีกอันนึงอ่ะ
แบบที่ของฉันมีอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
อันนี้อีกต้นหนึ่งที่แกมีไงที่แกเอามาน่ะ
เออนี่นะเนี่ยที่ฉันเอามาเนี่ยอันนี้
เออที่เราปลูกเออเนี่ยมันมีสองต้นที่ขยายออกแล้ว
ชมบรรยากาศนะครับ วัดป่าภูผาสูงนะครับ หน้าเจดีย์จอมผานะครับ
พี่นนท์
ด้านที่เห็นนี่เป็นพระวิหาร
มาดูอะไร
พระวิหาร พระนอนหินเขียวแกะสลัก
ลูกไปลูกนี่กล้องมา
หินทรายเขียวแกะสลักนะครับ หินทรายเขียว
ก็นี่ไง ก็ผมสีไหนเนี่ย
หินทรายเขียวแกะสลักนะครับ
สีประหลาดนะ เนี่ย
ไปกินกันอีกแล้วนะครับ
ไปดู เออใช่
โดยครอบครัวประดิษฐ์ค่าย ไปกินกันอีกแล้ว โดยครอบครัวประดิษฐ์ค่ายนะครับ ไปกินกันที่ไหนเดี๋ยวสักครู่เจอกันนะครับไม่เกิน1 ชั่วโมง บรรยากาศสวยมากครับ ธรรมชาติไม่ร้อน ไม่อบอ้าวเพราะอยู่บนยอดเขา เบื้องหน้าเห็นนั้นเป็น พระวิหารนะครับ พระนอนหินทรายเขียว
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวหาเสียง หนึ่งสองสาม อยู่ในกล้องลุงพอดีเลย ของลุงยืนอยู่นี่ลุงยืนอยู่นี่ พอ
คนมาทางไกลนะครับกรุงเทพมหานคร
ใช่กับหลาน
คนนี้จะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวครับ ที่สูงเนิน <laughs> ทิศพันธ์แต่งงานหรือไง โดยเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย ข้อมือก็ได้ ไม่ต้องดังหนวกหูก็ดี หมุนสาวมาแล้ว สาธุสาธุขอเฮงเฮงเฮงปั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 ง สวยงามครับ ลมเย็น อากาศสดชื่น มาท่องเที่ยวได้นะครับ มาร่วมทำบุญได้ มากันครับ FC ใครว่างๆ มาก็อยู่กันได้หลายชั่วโมงที่เดียวนะครับ ชมวิวได้ด้วย มีร้านกาแฟ กาแฟแล้วแต่จะทำบุญกับแม่ชีนะครับ ห้องกาแฟชมวิวสบายเลยครับ มองไปถึงปากช่อง มองวิวได้สวยมากครับ ถึงหนองสาหร่ายปากช่องเลยครับ บ้านคลองม่วง คลองม่วงนี่มีที่ขายเยอะนะ เห็นในหลายเว็บแล้ว หลายๆเพจ เห็นหลายเพจแล้วครับ